สวัสดีพี่น้อง ปองปายสุภูสุคนนะครับ สวัสดีทุกทุกท่านนะครับ วันนี้ก็มาตึกเบ็ดนะครับ ตึกเบ็ดปลาเข่งนะครับ มันก็ ช่วงนี้ก็ ไม้ก็เป็นไม้ธรรมชาตินะครับ หัวไร่ไปหน้านะครับปากท่อนะครับ ก็จะพาพี่น้องไปเบิ่งบรรยากาศนะครับ ว่าจักสิได้หรือบ่ได้นะครับ เพราะว่าปลามันก็ ต้องเคลื่อนย้ายไปเรื่อยๆ ปลามันสามสี่ตัวมันก็กินมันก็ได้บ่องสามสี่ตัวนะครับ ได้หน่อยได้หลายเดี๋ยวเอาบรรยากาศมาให้เบิ่งนะครับ ไป เฮ้ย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 หายละ
อืม
โอ้
กินดีเลย
ตัวเหลืองเลย
อืมใหญ่เลย
ใหญ่เลยนี่
อืมถือว่าใหญ่แล้วปลาเก่งปลาเก่งนะ
อืม อืม อ่าสุดยอดสุดยอด อ้าวหนึ่งโอ้ยรุด ปลาอย่างเมื่อกี้นี่เหรอ
ปลาขาว
ปลาขาวบ่
เออ
โอ้หัวแทะ
กินเลย
เอ้ย นี่ โอ้เหลืองเลยตัวนี้ก็ได้กำลังเริ่มเหลืองละ
อืม
มาแล้วมาแล้ว
มันแหละเริ่มเริ่มมันแหละ
เอาสิกลับหรอบ่
อืม
ผู้ช่วยใส่ใส่แมงกวางนะ
อยู่
ได้เยอะไหม
ไม่ได้เยอะ
เขาเรียกแมงอะไรแมงคามอยู่บ้านเรียกแมงคาม
ไม่ข้ามอะไร ไม่กว้าง
แมงกวางใช่ไหมภาคเหนือ
ข้าม
นี่ครับ หาต้นอะไรก็ต้นสะคามบ่
ต้นอะไร ต้นไม้นั่น
นี่ไหนไหนไหนมาดูดิ ไปทำทำอะไรนี่ไปให้เด็กเต้นบ่
อืม
โอ้ตัวแม่ทั้งหมดเนาะ
อืม
ใช่บาแบแบมึงเนาะ โอ้ โอ้ นี่มาลดละลดละ
รุ่น
เออ สุดยอดสุดยอด อ้าวมันหรือมีกี่ต้นนี่
จากที่ต้น
ยังไม่ได้ไปเอามาบ่ เอามันสายแล้วมันไม่ไปบ่
ไปแล้ว
มันบินดีไหม
อืม
บินแล้วก็หล่นใช่ไหม มันอยู่ในต้นอะไรต้น
ต้นไม้ไม้
กระแต้เนาะมากระแต้เนาะไม่มากระแต้
กิน
เอาเอาเอามานมาน ฮะทางนี้ก็ ปึ๊บนี่นะครับ มานละ ปากท่ออีกแล้วพี่น้องเอ้ย มันกะส่วนมากมันก็จะได้บ้องละโตสองโตนะครับ ปลา เอ้ยเอ้ย ได้อีกแล้วครับตัวหนึ่ง โอ้โหเหลืองอ่อยเลยตัวนี้ สวยงามไซนี้นะครับ ปั๊มนี่ หย่อนลงไปแรงๆเลย ตอนแบบนี้เป็นเป็นปลา ปลาเค็งนะครับปลาหมอเนี่ย อืม นี่ มีแต่ไซส์งามๆครับ มาวันนี้มีแต่ไซส์งามๆ ปลาหมอ หมอนานะครับ มันเป็นนาเรือนะครับน้ำท่วม น้ำท่วมเข้าขึ้น บ่ได้อ้อยนะครับ อ้อยเนี่ยก็คือเอาลำเอาห้ำผสม ผสมน้ำ โอ้ย ดึงแห้งก็บ่ได้เห็นบ่ติดแล้วครับติดแล้วติดแล้วติดแล้วโอ้ย ช่วงเช้าๆก็สิมี เสียงนกเสียงกานะครับ จุ๊บนาน เอาแล้วเอาแล้ว จุ้มนาน อืม อุ้ย อุ้ยอุ้ย อุ้ย ตัวนี้ เอฟเลยครับเอฟเลย เอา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 หายแล้วหายแล้ว โอ้โหมาแล้วเอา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  นี่ หนึ่งตัว เอ้ย อืม เอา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 แล้ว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 เอานี่ นี่ นี่โอ้เรื่องกระติดต้นไม้มาเนี่ย โอ้โอ้ พี่น้องเอ้ยติดต้นไม้อีกแล้วทั้งทึงก็ได้ อึ๊บ อ๋อ หลุด นี่ใสสวย โดนแล้วโดนแล้ว นานๆทีแต่คุ้ม เมื่อคืนนี้บ่ได้ไปเบิ่งหมอลำบ่ บ่ได้ไปนี่ พี่ล้อบ่ได้ฮ้อง อ่าหลังจากตึกได้สักระยะหนึ่งนะครับนะกะปลากะ กินกะ ถือว่าใช้ได้อยู่ครับ แต่ว่ามันเป็นปลา หมู่สามสี่ตัวแบบนี้นะครับ เมื่อนี้ก็จะได้กลับแล้วครับแดดมันร้อนแล้ว ก็ นี่ครับ ปลามื้อนี้ก็ ก็พอได้อยู่ครับ บ่ได้หลายก็ได้พอ เก็บอาหารนะครับบางทีก็ให้พี่น้องนั่นแหละ ปลาเป็นปลาน้อยนะมดมุบมิบมุบมิบอยู่ครับ น้ำใสบรรยากาศสุดยอดเลยนะครับมื้อนี้ สำหรับคลิปนี้ก็ สิจบ ลงเพียงแค่นี้แหละครับก็ขอบคุณทุกท่านนะครับขอบคุณทุกกำลังใจนะครับ เมื่อแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กด ซับสไครบ์ นะครับช่องช่างเดี่ยว ชาแนล ขอบคุณทุกท่านนะครับ สวัสดีครับ